สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับนกเช่นเคยนะคะ ก็ในวันนี้ก็จะมาทำหัวข้อที่ว่านะที่เพื่อนๆขอมานะคะ ก็คือคนที่เราแอบชอบนะคะ จะเป็นหัวข้อสำหรับเหมาะสำหรับคนที่กำลังไปแอบชอบใครอยู่นะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าเขารู้ตัวไหมนะ แล้วรู้ตัวแล้วจะทำยังไงต่อไปกับเรานะคะ มาดูกัน ก็จะมีให้เลือกสามกองนะคะ นับจากกองนี้นะ กองที่หนึ่ง สอง สามนะคะ เลือกกองที่เราชอบนะคะ ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะ เลือกกันได้เลยค่ะ มาค่ะ ทีมที่หนึ่งนะ ขอดูหน่อย ขอดูเขาคนนั้นนะ ที่เราไปแอบชอบเขา เขาเป็นใครเอ่ย เขาเป็นใครกัน ใครคนนั้น ที่เราแอบชอบนะคะ เหรียญ The Hierophant นะ เขาเป็นคนดีนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนจิตใจดีนะ ชอบแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เขาอาจ เขามีพลังงานของชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ รักครอบครัวค่ะ แล้วก็ฐานะค่อนข้างดีนะ คนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ ไม่ค่อยว่างเลยคนคนนี้นะ อาจจะมีคนที่เข้าหาเขาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ อือฮึ มีเสน่ห์ เป็นคนทำงานเก่ง เอ่อ มีภาวะความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่ มี มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะ คนคนนี้นะ อืม ในเรื่องของความสัมพันธ์ดูแล้วเขาอาจจะช้าหน่อยนะ เขาจะแบบ เอ่อ ให้ ให้ ให้ความสำคัญกับครอบครัวนะคะ ให้ความสำคัญกับ เอ่อ การงาน เอ่อ ความประสบ เอ่อ การประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดูแล้วเหมือนเขาจะช้าหน่อยนะ คือจัดอันดับแล้วก็คือแบบท้ายๆเลยอะ เขาไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะ ทีนี้เรามาดูกัน คนคนนี้มีเสน่ห์นะคะ อืม เป็นคนจิตใจดี ชอบแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายๆคน หรือเป็นคนที่น่าเชื่อถือ น่านับถืออะค่ะ แล้วก็เวลาใครมีอะไรก็สงสัยแบบ เออ คอยที่จะมาขอคำปรึกษาจากเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม ขอดูนะคะว่าเขารู้หรือเปล่านะคะ ที่คุณแอบชอบเขา เขารู้ไหม เขารู้ตัวไหมคะ เขารู้ตัวไหม อืม ไหนถือเหรียญค่ะ อืม Three of Swords เขาน่าจะเคยมีอดีตนะคะ อดีตความรัก อดีตเอ่อความรักที่เคยเสียใจนะคะ เขาอาจจะเคยผ่านเรื่องของ รักซ้อนรักสามเศร้ามาก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ถามว่าเขารู้ตัวไหม เขารู้แหละว่าคุณรู้สึกดีๆกับเขานะคะ มีเอ่อ หนึ่งถ้วยขึ้นมา เขารู้ถึงความจริงใจของคุณนะคะ แต่เขาเหมือนกับเขายังเขายังเอ่อ นึกถึงนะคะ อดีตหรือว่าความเจ็บปวด ที่เคยผ่านมา หรือว่าเขายังลืมไม่ได้นะคะ เขายังลืมไม่ได้ เขาก็เลยแบบ เขารู้แล้ว แล้วเขาจะทำยังไง ขอดูหน่อย อ่ะ เขารู้แล้วนะ เขารู้แล้วว่าคุณแอบชอบเขา แล้วเขาจะทำยังไงคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินขึ้นมานะคะ แล้วก็โดดเด่นก็เป็นชาวธาตุน้ำนะ ขอดูหน่อย เขารู้แล้วเขาทำไง The Hangman เหมือนเขาไม่พร้อมอะนะ เขาไม่พร้อมอะเขาโฟกัสในเรื่องของการเอ่อ การทำงาน การเอ่อ มองการไกลในเรื่องของอนาคตของเขาอะค่ะนะเขาโฟกัสในเรื่องของการทำงานและความมั่นคงของเขา การวางแผน ในชีวิตของเขา อนาคตของเขาเอ่อการประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการงาน คนคนนี้อาจจะเป็น ชาวทางไกลหรือว่า เป็นเอ่อชาวต่างชาติก็ได้นะ เขาเขาเหมือนกับ เขาโฟกัสเรื่องการงานอยู่นะตอนนี้นะ เขาจะทำอะไรไหมหลังจากที่เขารู้ว่าคุณชอบเขา เขาก็ไม่นะ ยังจะไม่มีการ take action อะไรนะคะ เหมือนจะทำงานอย่างเดียวเลยนะคะ คนคนนี้ อืม แต่เขาก็ยังเชื่อนะคะว่าเขาจะเจอคู่แท้นะ เขาจะเจอคู่แท้ เขาอยากได้ความรักดีๆเช่นกันนะคะ เขาอยากประสบความสำเร็จใน เรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นกัน แต่ณตอนนี้นะคะ เขายังไม่พร้อมนะคะที่ ที่จะมีความสัมพันธ์นะคะกับใครดูแล้วนะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเขาจะช้าหน่อยนะ เป็น The Hierophant ขึ้นมานะคะ ไพ่ของนัก ไพ่ของสังฆราชหรือไพ่นักบวชนะคะ เขาจะจัดอันดับไว้ท้ายๆเลยความสำคัญในชีวิตของเขานะตอนนี้เขาอยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากโฟกัสเรื่องงานเรื่องอนาคตอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ อ่าเขาก็เลย เขาก็เลยจะยังไม่ทำอะไรนะคะ หลังจากที่รู้ว่า เอ่อ ว่าเราแอบชอบแล้วนะคะ อืม จะประมาณนี้นะคะ สำหรับทีมที่หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวดูกันต่อนะคะ ทีมที่สองค่ะ กันต่อนะคะ สำหรับทีมที่สองนะคะ ว่า มาดูลักษณะนะคะ เขาคือใครนะคะ คนที่คุณแอบชอบนะ ขอดูตัวเขาหน่อยนะคะ อืม สิบถ้วยนะคะ The High Priestess นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ หรือคุณรู้สึกว่าทำไม ทำไมแบบ เขามีเสน่ห์ดึงดูดในตัวคุณมากๆอ่ะ อืม เขาน่าสนใจ น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่แฮปปี้ มีความสุข แล้วก็รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เป็นคนที่สม่ำเสมอนะคะ เขาเป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะ คนคนนี้ อืม เขาดู The Magician เขาก็จะเป็นคนที่ชอบ control คนอื่นด้วยนะคะ ชอบควบคุมอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้ามีความสัมพันธ์ก็จะควบชอบควบคุมความสัมพันธ์ด้วยคนคนนี้นะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่อาจจะเป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้นะคะ มีควีนถือดาบขึ้นมา แล้วก็เขาเป็นคนที่ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างในชีวิตมาเยอะคนคนนี้นะ เขาเก่ง เขาเป็นคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง เป็นคนเอ่อ ไม่ย่อท้อนะคะ กับการใช้ชีวิตที่ผ่านมานะคะ อ่า สู้ด้วยตัวเองเก่งมากๆ คนคนนี้นะคะ เป็นคนฉลาดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเขารู้ตัวไหม อ่า ว่าคุณแอบชอบเขาเนี่ย เขารู้ตัวหรือเปล่า เขารู้ตัวไหมคะ The Fool ค่ะ ถือไม้ อืม เขาก็รู้นะคะว่าว่าคุณแอบชอบเขาอ่ะ อืม แอบชอบเขา เขาเป็นคนรักอิสระคนคนนี้ แต่ดูเหมือนเขาจะยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์กับใครนะ เขาอาจจะเป็นมีพลังงานของ ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวธาตุไฟขึ้นมา เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ อืม เป็นคนไกลชาวต่างชาติก็ได้หรือนะคะ เป็นเอ่อคนในเครื่องแบบก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เขารู้ไหมว่าคุณชอบเขา เขาดูออกแหละ คนนี้ คนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะ เขามี sixth sense นะ เขาเป็นคนมี sense มีลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะแม่นยำคนคนนี้อ่าเขาเขารู้เขามี sense เขารู้อยู่แล้วแหละว่าคุณชอบเขาอะนะ อ่าคุณอยากเข้าหาเขาเขารู้อะค่ะเขารู้ว่าอืม จริงๆเขาก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ อือฮึ รู้สึกดีๆกับคุณเดี๋ยวขอดูอีกใบสองไม้ แต่เขาก็เหมือนกับว่าเรียนรู้กันไปได้นะแต่ขอให้ในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะเขา เขาจะยังไม่ไม่พร้อมที่จะให้สถานะอะค่ะเหมือนเริ่มต้นคุยกันคุณอาจจะ อืม ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะให้มันเป็นเรื่องของอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะ อืม น่าจะมีการให้โอกาสกันแล้วนะคะทีมที่สองที่จะเรียนรู้กันเหมือนคุณเริ่มต้นเรียนรู้กันแล้วด้วยนะคะเนี่ย นะในบางท่านนะ ขอดูว่าเขารู้แล้วว่าคุณแอบชอบเขาเนี่ยเขาจะทำยังไง นะ เขาจะทำยังไงคะ อืม หนึ่งเหรียญนะคะแปดไม้ เหมือนจะ มีเกณฑ์ที่จะได้พูดได้คุยได้ติดต่อนะคะ ได้ติดต่อสื่อสารกันได้ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีโอกาสได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะได้ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะเขาจะให้โอกาสคุณนะคะ ที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่หวือหวานะคะเหมือนเรียนรู้กันอยู่เงียบๆนะ อืมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะพลังงานขึ้นมาเดี๋ยวขอดู เนี่ย เขาก็รู้ว่าคุณแอบชอบเขาเขาก็ชอบคุณนะคะ โทษทีนะคะกล้องขยับก็คือถ้าเขารู้ว่าคุณชอบเขาเขาก็จะ เขาก็จะเข้ามาจีบคุณเขาก็แอบชอบคุณอยู่ด้วยหรือเปล่าสำหรับทีมที่สองนะ อืม มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์มีโอกาสที่จะได้คุยกันมากขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะเปิดใจที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับทีมที่สองนะเขาก็แอบชอบคุณอยู่แล้วด้วยหรือเปล่านะคะ The Lover ขึ้นมานะ โอเคเนี่ยเหมือนเขาก็แอบชอบคุณเนี่ยคอยส่องคอยสนใจคุณอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะทีมที่สองจะได้เรียนรู้นะคะ ศึกษานิสัยใจคอกัน นะคะ นะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะก็ขอบคุณนะคะสำหรับทีมที่สองนะคะ ต่อกันสำหรับทีมที่สามนะคะมาดูว่า คุณแอบชอบเขาเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าคุณแอบชอบขอดูเขาก่อนพลังงานของเขาคนที่คุณแอบชอบเขาเป็นอย่างไรนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง หกเหรียญ แปดดาบ คิงถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีเก้าไม้ โอเค เขาเป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ ชอบแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีนะคะ แล้วก็ เป็นคนสุภาพอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกนะ เป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้ คนคนนี้มีพลังงานของชาวธาตุน้ำขึ้นมานะคะ ที่โดดเด่นนะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นนักรักด้วยนะคะ เขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะ คนคนนี้นะ แต่เขาเหมือนกับ เขามีพันธนาการอะไรบางอย่างที่ตัวเขายังปลดล็อกตัวเองยังไม่ได้ นะ อืม หรือในบางครั้งเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ เขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ยังปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้นะคะ เป็นแปดมัดแปดดาบขึ้นมาแล้วก็ เหมือนเขามีกำแพงให้กับตัวเขาเองอะค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะ เขาอาจจะเสียดายอะไรบางอย่างที่เขาเคยสูญเสียไปอยู่นะคะ อืม แล้วก็เขาก็มีกำแพงด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขารู้ไหมว่าคุณแอบชอบเขาทีมที่สาม รู้หรือไม่รู้ อืม อืมไม้เด็ก อืม เขาน่าจะเคยมี การจบในความสัมพันธ์ เขาเคยเจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อืม The Star เดี๋ยวขอดูหนึ่งไม้คืออะไร The Hangman คนคนนี้รู้อยู่แล้วว่าคุณชอบเขานะ เขารู้ว่าคุณเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะคะ เข้ามาหาเขา เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ พลังงานก็คืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ หรือชาวราศีกุมก็ได้นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่จริงใจอะ แล้วก็เปิดเผย นะ คุณค่อนข้างเปิดเผยแหละ เขามอง เอ่อ เดี๋ยวขอดู น่าจะเป็นเอ่อ Temperance มากกว่านะ เดี๋ยวนกขอขยาย อ่ะ พลังงานชาวราศีธนู อ่า ควีนถือไม้ โอเค คุณอาจจะ คุณอยู่ที่ทำงานเดียวกันไหมนะ เขารู้ว่าคุณชอบเขาอะค่ะ แต่ว่า อืม เขารู้ว่าคุณชอบเขา เขารู้แหละนะ เขาเป็น The Hangman รู้ทุกอย่าง แต่เขาอาจจะทำเป็นนิ่งเฉย เหมือนกับว่าทำเป็นไม่รู้ก็ได้นะคะ สำหรับเด็กที่สามนะ เออเขารู้ว่าคุณเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในในชีวิตเขาอะเออแต่ว่าเขาเหมือนมีอดีตนะ อดีตหรือเพิ่งจบความสัมพันธ์ใดๆมาก็ตามเดทนะ แล้วก็สิบดาบเขายังเจ็บอยู่เลยอะเจ็บกับการจบอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่ที่เพิ่งจะจบมาก็ได้นะ คนคนนี้นะ แล้วก็เหมือนกับเขายังไม่พร้อม นะ เป็นแปดดาบขึ้นมาเขายังไม่พร้อมเขา เขาเหมือนกับ ยังยังปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งที่เขายังยังคิดถึงไม่ได้นั่นเองเขาก็เลยแบบ อ่ะเขาดูเขารู้แล้วเขาเขาทำเป็นไม่รู้ด้วยนะ เขารู้แหละแต่เขาเหมือนเขาเจ็บอยู่อ่ะเขาเหมือนอยากเยียวยาตัวเขาเองอะค่ะณตอนนี้นะ แล้วยังไงอีก ใช่เขาเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ อืม The Hierophant เขาเขานิ่งเขาอยากเหมือนอยากใช้สติในการ อยากใช้ความคิดใช้สติอะไรอย่างเงี้ยในการเอ่อที่จะ อยู่กับตัวเขาเอง สองดาบเขาก็ยังไม่รู้จะเอายังไงกับตัวเขาเอง เขาก็ไม่รู้จะเอายังไงกับคุณด้วยนะคะ อืม เพราะว่าเขาก็เหมือนสับสนในตัวเขาเองอะค่ะ Justice เขาต้องการตัดสินใจเขาต้องการเวลา นะคะ ที่จะเลือกว่าจะเอายังไงเพราะอดีตของเขาก็ยัง มันก็ยังอยู่ในหัวเขาอยู่ด้วยนะคะเขาชอบคุณนะคะเขาก็ชอบคุณเช่นกันนะ เออเขาก็ชอบคุณเช่นกันนะเด็กที่สามนะเขารู้สึกดีๆกับคุณนะ คุณอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วบ้างนะคะ อืม เขาก็อยากจริงจังกับคุณนะเดี๋ยวขอดูนะคะแต่เขาต้องต้องขอเวลาในการใช้เหตุใช้ผลและตัดสินใจอะไรบางอย่างเขาอาจจะสับสนในตัวเองเอ่อกับอดีตของเขาแล้วว่าคุณเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะทำอย่างไรคะ หลังจากที่เขารู้เขาจะทำอย่างไร The World ค่ะ Emperor Nigerian โอเคเขาจะตัดสินใจนะคะจบอะไรบางอย่างนะ The Tower ขึ้นมา เอ่อเขาอาจจะตัดสินใจที่จะจบ สิ้นสุดกันสักทีกับสิ่งที่เขายึดติดสิ่งที่เขา เพิ่งจบมานะคะเขาจะตัดสินใจนะคะ ให้มันสิ้นสุดไปเลยนะคะเพื่อที่ เพื่อที่จะหยุดความรู้สึกต่างๆที่ที่เขายังเอ่อ ยังปลดปล่อยตัวเองไม่ได้ให้มันจบไปนะคะ The Tower ใช่เขาจะเขาจะเคลียร์ตัวเองนะคะเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองตัดสินใจที่จะ ทุกๆอย่างที่มันผ่านมาสิ่งไม่ดีความสัมพันธ์ไม่ดีอะไรก็ตามให้มันสิ้นสุดไปนะคะ อืมแล้วเขาจะทำยังไงกับคุณล่ะ อืมเขาเขาเป็นคนที่ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเขาจะต้องใช้เวลามากๆเลยไม่ว่าจะในเวลาการการทำใจเวลาของการเอ่อคิดตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะเขาจะต้องใช้เวลามากๆนะคะเนี่ย เขาก็เขาก็คิดมากนะคะ อืม ขอดูว่าเขาจะทำยังไงต่อคะ อืม มันมันอาจจะเหมือนมีปัญหาดูเหมือนยากสุดท้ายเขาเหมือนเขาจะจัดการกับความรู้สึกของเขาเคลียร์ปัญหาของเขาแล้วก็ เนี่ยเป็น The Fool อาจจะให้โอกาสตัวเขาเองและเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะคะสำหรับเด็กที่สามนะเป็น The Fool ขึ้นมามองว่าเขาจะ มาเริ่มต้นกับคุณหลังจากที่เขา เคลียร์ตัวเขาเองเคลียร์ทุกๆอย่างทั้งความรู้สึกทั้งปัญหาอะไรก็ตามของของเขาอะนะ แล้วเขาก็จะมาเริ่มต้นกับคุณนะคะอืม เนี่ย เขาก็มองคุณเป็นคนที่โปรไฟล์ดีเป็นคนที่มีคุณค่านะคะเป็นคนที่เก่งเป็นผู้หญิงเก่งนะ เนี่ยเขาก็จะอาจจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อเป็น สี่ไม้ขึ้นมาเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะมองแล้วนะคะคุณต้องให้เวลาเขานะคนคนนี้อืม หรือเขา นั่นแหละเขาเพิ่งผ่านการจบการเลิกลาอะไรมาก็ตามนะคะเขา เขาอยากจะใช้เวลาในการที่จะเคลียร์ตัวเขาเองเคลียร์ความรู้สึกของเขาเองเพื่อที่จะ เวลามาเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วนะคะมันจะมันจะดีอะค่ะนะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนาต่อให้มันมั่นคงได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาจะทำนะสำหรับ ชาวเด็กที่สามนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะทุกการรับฟังรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกด subscribe ให้ด้วยนะ